นี่คือ เจ็ดสิบเจ็ด พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัด หรือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของแต่ละ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทย หนึ่ง เชียงราย พระพุทธสิหิงค์ วัดพระสิงห์เชียงราย สอง เชียงใหม่ พระพุทธสิหิงค์ วัดพระสิงห์เชียงใหม่ สาม น่าน พระเจ้าทองทิพย์ วัดสวนตาล สี่ พะเยา พระเจ้าตนหลวง วัดศรีโคมคำ ห้า แพร่ พระพุทธโกสัยสิริชัยมหาสักยมุนี วัดพระบาทมิ่งเมือง หก แม่ฮ่องสอน พระเจ้าพาราละแข่ง วัดหัวเวียง เจ็ด ลำปาง พระแก้วดอนเต้า วัดพระธาตุลำปางหลวง แปด ลำพูน พระมหามุนีศรีหริพุนชัย วัดพระธาตุหริพุนชัย เก้า อุตรดิตถ์ พระฝาง วัดพระฝางสว่างคบุรี สิบ กรุงเทพ พระแก้วมรกต วัดพระแก้ว สิบเอ็ด กำแพงเพชร หลวงพ่อเพชร วัดบาง สิบสอง ชัยนาท หลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูล สิบสาม นครนายก หลวงพ่อปากแดง วัดพรามณี สิบสี่ นครปฐม พระร่วงโรจนฤทธิ์ วัดพระปฐมเจดีย์ สิบห้า นครสวรรค์ พระพุทธศรีสวรรค์ วัดนครสวรรค์ สิบหก นนทบุรี พระนนทมุนินทร์ วัดปรมัยยิกาวาส สิบเจ็ด ปทุมธานี พระปทุมธรรมราช วัดบางหลวง สิบแปด พระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อโต วัดพนัญเชิง สิบเก้า พิจิตร หลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวง ยี่สิบ พิษณุโลก พระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ยี่สิบเอ็ด เพชรบูรณ์ พระพุทธมหาธรรมราชา วัดไตรภูมิ ยี่สิบสอง ลพบุรี พระศรีอาน วัดไล ยี่สิบสาม สมุทรปราการ หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน ยี่สิบสี่ สมุทรสงคราม หลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทร ยี่สิบห้า สมุทรสาคร หลวงพ่อปู่ วัดโกรกกราก ยี่สิบหก สระบุรี หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ยี่สิบเจ็ด สิงห์บุรี พระนอนจักรี วัดพระนอนจักรี ยี่สิบแปด สุโขทัย พระอาจนะ วัดศรีชุม ยี่สิบเก้า สุพรรณบุรี พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ วัดเขาทำเทียม สามสิบ อ่างทอง หลวงพ่อโต วัดชัยโย สามสิบเอ็ด อุทัยธานี พระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ วัดสังกัดรัตนคีรี สามสิบสอง จันทบุรี พระมงคลเทพนิมิตร วัดโยธานิมิตร สามสิบสาม ฉะเชิงเทรา หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวนาราม สามสิบสี่ ชลบุรี พระพุทธฉาย เขาชีจันทร์ สามสิบห้า ตราด หลวงพ่อโต วัดบุปผาราม สามสิบหก ปราจีนบุรี หลวงพ่ออภัยวงศ์ วัดแก้วพิจิตร สามสิบเจ็ด ระยอง พระพุทธไสยญาติ วัดป่าประดู่ สามสิบแปด สระแก้ว หลวงพ่อขาว วัดนครธรรม สามสิบเก้า กาฬสินธุ์ หลวงพ่อดำชุ่มเย็น วัดกลาง สี่สิบ ขอนแก่น หลวงพ่อพระลับ วัดธาตุ สี่สิบเอ็ด ชัยภูมิ พระเจ้าองค์ตื้อ วัดศิลาอาสน์ สี่สิบสอง นครพนม หลวงพ่อพระอินแปลง วัดอินแปลง สี่สิบสาม นครราชสีมา หลวงพ่อใหญ่ วัดพระนารายณ์ สี่สิบสี่ บึงกาฬ หลวงพ่อพระใหญ่ วัดโพธาราม สี่สิบห้า บุรีรัมย์ พระเจ้าใหญ่ วัดหงส์ สี่สิบหก มหาสารคาม พระพุทธกันทรวิชัย หอพระกันทรวิชัย สี่สิบเจ็ด มุกดาหาร พระพุทธมงคลมุนีศรีมุกดาหาร วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม สี่สิบแปด ยโสธร พระแก้วหยดน้ำค้าง วัดมหาธาตุ สี่สิบเก้า ร้อยเอ็ด พระเจ้าใหญ่ วัดบูรพาภิราม ห้าสิบ เลย พระบางเมืองเลย วัดศรีสุทธาวาส ห้าสิบเอ็ด ศรีสะเกษ หลวงพ่อโต วัดมหาพุทธาราม ห้าสิบสอง สกลนคร หลวงพ่อองค์แสน วัดพระธาตุเชิงชุม ห้าสิบสาม สุรินทร์ หลวงพ่อพระชี วัดบูรพาราม ห้าสิบสี่ หนองคาย หลวงพ่อพระไสย วัดโพชัย ห้าสิบห้า หนองบัวลำพู พระบางคู่ วัดมหาชัย ห้าสิบหก อำนาจเจริญ พระมงคลมิ่งเมือง พุทธอุทยานอำนาจเจริญ ห้าสิบเจ็ด อุดรธานี พระพุทธรัศมี วัดโพธิสมภร ห้าสิบแปด อุบลราชธานี พระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหาวนาราม ห้าสิบเก้า กาญจนบุรี พระพุทธเมตตาประชาไทยไตรโลกนาถ พุทธอุทยานห้วยกระเจา หกสิบ ตาก หลวงพ่อแสนทอง วัดมณีบรรพต หกสิบเอ็ด ประจวบคีรีขันธ์ พระพุทธกิติสิริชัย วัดทางสาย หกสิบสอง เพชรบุรี หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา หกสิบสาม ราชบุรี พระทวารวดีห้อยพระบาท ถ้ำฤาษี หกสิบสี่ กระบี่ พระปิดตาทรงเสิร์ชมโนรา ธรรมสถานเมืองกระบี่ หกสิบห้า ชุมพร พระใหญ่ วัดเจดีย์ หกสิบหก ตรัง พระพุทธสิหิงค์ วัดพระพุทธสิหิงค์ หกสิบเจ็ด นครศรีธรรมราช พระพุทธสิหิงค์ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช หกสิบแปด นราธิวาส พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล วัดเขากงมงคลมิ่งมิตรประดิษฐาราม หกสิบเก้า ปัตตานี พระมหามุนินทโลกนาถ เขารังเกียบ เจ็ดสิบ พังงา พระนอน วัดถ้ำสุวรรณคูหา เจ็ดสิบเอ็ด พัทลุง พระพุทธนิรโรคันตราย ชัยวัฒน์จตุรทิศ ศาลากลางจังหวัดพัทลุง เจ็ดสิบสอง ภูเก็ต พระผุด วัดธาตุทอง เจ็ดสิบสาม ยะลา พระสุริยมุนีศรียะลา วัดพุทธภูมิ เจ็ดสิบสี่ ระนอง หลวงพ่อดีบุก วัดบ้านเหงา เจ็ดสิบห้า สงขลา พระพุทธสิหิงค์ วัดเลียบ เจ็ดสิบหก สตูล หลวงพ่อแก่ วัดดุลยาราม เจ็ดสิบเจ็ด สุราษฎร์ธานี พระสามพี่น้อง พระบรมธาตุไชยา